สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็พามาชมดอกไม้นะคะ พี่น้องดอกไม้สีม่วงสวยค่ะ เรามาชมรถเกี่ยวด้วยนะคะรถเกี่ยวอยู่ด้านโน้นค่ะ นี่ก็ดอกหญ้าสีม่วงนะคะ เป็นดอกหญ้าสีม่วงสวยมาก นี่ค่ะ ธรรมชาตินี่สวยงามนะคะ ส่วนมากดอกหญ้าดอกไม้เนี่ย ตามท้องไร่ท้องนาจะเป็นสีม่วงนะคะ ชมรถเกี่ยวไปด้วยนะคะ พี่น้อง แล้วก็ชมดอกไม้ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้สีม่วงสวยนะคะ อันนี้อีกนี่อีกดอกไม้ดอกหนึ่งนะคะ จะพาให้ดูดอกไม้ อันนี้ก็สีม่วงเหมือนกันนะคะ สีม่วงนี่สวยมากเลย เนี่ย ก็เป็นดอกไม้สีม่วง นี่ดอกไม้สีม่วงก็สวยนะคะ พามาชมนั่งชมรถเกี่ยวก็เห็นดอกไม้สวยก็เลย เก็บให้ดูค่ะพี่น้อง มีดอกไม้ ส่วนมากดอกหญ้าที่อยู่ตามคันนาเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีม่วงเลยนะ สวยมากเลยนะคะ พี่น้อง ดอกไม้สีม่วงสวย